5, 4, 3, 2.
ที่ไหนวะเนี่ย
ฉันน่ะเรียกน้าอเนกก็ได้เอา นี่ไงสิ่งที่เองตามหาอยู่ ไอ้ลูกกลมๆนี้ใช่ไหมที่เรียกว่าอะไรเลมันเนตอะไรของแก
สำเร็จหรอก
เลิกไร้สาระได้แล้ว ที่นี่ไม่ใช่บ้านของแก
ดี ไงบ้าง
โชคดีนะ
ในโลกนี้มีเรื่องเล่ามากมาย ถูกบันทึกลงในที่ต่างๆ และหนังสือก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มนุษย์เลือกที่จะบันทึกเรื่องราวที่ได้เจอมา แต่หากวันหนึ่ง จากมนุษย์ผู้เป็นผู้เลือก กลับกลายเป็นผู้ถูกเลือก จากหนังสือลึกลับที่สามารถเปลี่ยนแปลงคุณได้
เฮ้ย โอ้โห เล่นกันขนาดนี้เลยเหรอ ได้ขอแป๊บนึง
รหัสผ่านถูกต้อง
<laughs> แค่เนี้ยก็เรียบร้อย ไม่เห็นจะยากเลย แค่เปิดประตู
มีการติดต่อจากท่านประธานบริษัท
โหลพ่อว่าไง
แจ็ค นี่แกเข้ามาเอาเงินในบริษัทอีกแล้วใช่ไหมเลขาพ่อโทรมาบอก
โหพ่อเงินนิดหน่อยนะไม่เห็นจะเป็นไรเลย
เมื่อไหร่แกจะเลิกทำตัวเหลวไหลแล้วหันมาสนใจธุรกิจที่พ่อพยายามทุ่มเทสร้างให้กับแกสักที
พ่อผมจะบอกอะไรให้พ่อฟังนะ เนี่ยมันศตวรรษที่22แล้ว แล้วผมเนี่ยก็ยังอายุแค่20เองผมมีอะไรตั้งมากมายที่อยากจะทำ เรื่องบริหารงานนะพ่อพักไว้ก่อนเลยผมยังไม่อยากทำในตอนนี้
แกจำเอาไว้นะแจ็คทุกสิ่งที่พ่อสร้างมาทั้งหมดก็เพื่อจะส่งต่อให้กับแก บรรพบุรุษของเราอ่ะสร้างบริษัทนี้ขึ้นมาจากศูนย์เพื่อที่จะให้รุ่นลูกรุ่นหลานอย่างแกอยู่อย่างสบาย แกจะทำให้ทุกอย่างมันพังในรุ่นของแกเหรอ
พ่อ แต่ว่าบ้านเราเนี่ยมีเงินมากมายนะใช้ชาติเนี้ยก็ใช้ไม่หมดพ่อจะอะไรกันนักหนา
ถ้าแกคิดว่าแกมีปัญญาหาเงินใช้เองได้ แกก็ไม่ต้องมาแตะเงินของฉันเลยสักบาทเดียว
ขาดการติดต่อ
พ่อ พ่อ โว้ย โทรมาด่าด่าแล้วก็วางเซ็งว่ะ หนังสือของใครวะ ยุคนี้ยังใช้หนังสืออีกเหรอ เราถามว่าหนังสือนี่ของใคร ไม่มีใช่ไหม งั้นอย่าหวังเลย ว่าจะได้หนังสือนี่อีกอะ ว้าย ว้ายเฮ้ย ที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยรอด้วยเฮ้ยรอด้วยเฮ้ยรอด้วยรอด้วย
เฮ้ย ไอ้หนุ่ม เอ็งมาทำอะไรล่ะมันนอนเอาเฮ้ย
ว้า
เฮ้ย
ย
เฮ้ย มันเป็นอะไรเนี่ยแหกปากโวยวาย
แกเป็นใคร แล้วพาเรามาที่นี่ทำไม
เอาค่อยๆพูด ข้าที่ต้องถามเองมากกว่าเองก็เป็นใครเที่ยวมานอนตามใต้ทงใต้ถุนบ้านเขาเนี่ยฮะ
ทุนเถินอะไรเราไม่รู้จัก
ใต้ถุนน่ะ ใต้ถุน เด็กเป็นไหน เออช่างมันเถอะเองอะพอจะรู้ชื่อตัวเองหรือเปล่าล่ะ
เราชื่อแจ็ค แล้วแกชื่ออะไร
โอ้โหแก เป็นเด็กเป็นเล็ก ฉันน่ะเรียกน้าอเนกก็ได้เอา ว่าแต่แกน่ะเป็นไงมาไงถึงมาอยู่ที่นี่ฮะ
เราจำได้ ว่าเราเจอหนังสือ แล้วเราก็เอากลับไป แล้วหนังสือมันก็มีแสงแล้วมันก็ดูดเรามาที่นี่
หนังสือมีแสง ไม่เคยเห็นซะด้วยสิ ฉันว่าแกไร้สาระแล้วนะนี่หนังสือมีแสงอะไรของแกนี่มันคงจะไม่มีที่นี่หรอกนะ
ว่าแต่ที่นี่ที่ไหน
ที่นี่ก็ชุมชนเมตาลางไง เอานี่เองมาอยู่นี่ไม่รู้เรื่องเลยว่ามาได้ไง
ฮะเมตารางเหรอ เมตารางที่ฉันอยู่เนี่ยนะมันเจริญรุ่งเรืองกว่าที่นี่เยอะแยะเลย ที่เนี่ยบ้านนอกจะตาย
ถ้าเมตาลางมันไม่ได้ขยายสาขาแกฉันว่าแกเข้าใจผิดแล้วล่ะ ที่นี่แหละเมตาลางที่ตั้งของหลวงปู่งากับวัดเมตาลางกับเนี่ยอยู่หลังบ้านนี่เอง
แล้ว ฉันหลับไปกี่วัน
ไม่ถึงวันแกหลับไป10 กว่านาทีเท่านั้นเองเพราะว่าฉันเพิ่งลากแกขึ้นมาจากบ้านเนี่ยแล้วก็มาไว้ตรงเนี้ย
แล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้ก็29 ธันวา 2555 เองยังไม่รู้วันที่อีกเลยเนี่ย
ฮะ ปี 2555
ท่าทางจะ ถูกต้อง
นั่นแสดงว่าเรา ย้อนเวลามา
เดี๋ยวหนังสือมีแสง ด้วย ย้อนเวลาที่เป็นเทคโนโลยี ที่เก่าแก่แล้วล้ำสมัยแบบในหนัง ที่มีจรวดอะไรของแกนะไม่มีหรอกที่เนี่ยมีเต็มที่ก็บังไฟ ฉันว่าแกคงจะเสียสติงั้นไม่เป็นไร อยู่ที่นี่ด้วยกันก่อนที่นี่ต้องการคนมาทำงานพอดีเลยเนี่ยกำลังออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่ อ่ะแต่จะอยู่ฟรีๆก็ไม่ได้ นี่ชุดเองสารรูปดูไม่ได้ชุดอะไรของเองเนี่ยถามหน่อยเถอะ ไม่ตอบ เป็นหนักเอาไม่เป็นไร เดี๋ยวเองอะไปเข้าห้องน้ำแล้วก็รีบมานอนข้าเตรียมที่นอนไว้ให้แล้ว แล้วพรุ่งนี้เช้าจะไปปลุก เดี๋ยวไปตลาดกับข้าตอนเช้าเลย ไอ้เจ้าเนี่ยถอดออกได้ด้วยก็ดีนะเดี๋ยวมันดูดเอาเวลาอาบน้ำอ่ะใส่ที่ข้าดูเนี่ยแทน เอาไป โน่นห้องน้ำอยู่นู่นนั่นแหละไม่ต้องงง สงสาร ไม่ต้องงงไม่ต้องงงอยู่ด้วยกัน จนกว่าจะจำอะไรได้มากขึ้นนะ แจ็ค แจ็คตื่น
อืม
ไปไปไปลุกขึ้นมาทำงานได้แล้ว
โอ้ยนะ อะไรเนี่ยมันยังไม่เช้าเลยนะโอ้โหทำไมรีบจัง
นี่แกดูยังไงยังไม่เช้านี่มันเช้าสายจะแย่อยู่แล้วคนอื่นเขาทำงานกันตั้งแต่ป่านนี้แหละเวลาน่ะ
แต่ผมยังอยากนอนอยู่เลยอ่ะผมขอนอนต่ออีกนิดนึงนะ
เฮ้ยไม่ว่าแกจะมาจากที่ไหนแต่ที่เมตารางเนี่ยคนที่เนี่ยเขาตื่นกันแต่เช้า ก็เริ่มทำมาหากินดำเนินกิจวัตรประจำวันกันตั้งแต่เช้าแบบนี้แหละ ไหนแกสัญญากับข้าไว้แล้วไงว่าแกจะรีบตื่นแล้วก็ช่วยงาน ฮะ
โอ้ผมขอนอนอีกนิดเดียวนะ
เฮ้ย ถ้าแกไม่ตื่นไม่ต้องกินข้าวเช้านะ
ฮะ ข้าวเช้าเหรอ งั้นผมลุกก็ได้โอ้ย โอ้ย ไหนอะข้าวเช้า
ไปทำงานก่อนแล้วค่อยกิน
อืม
ไปล้างหน้าล้างตาแล้วเดี๋ยวรออยู่ข้างล่างนั่นแหละ
โอ้ย โอ้ย
เอา
โห คนยุคนี้นี่ใช้เงินประหยัดจังเลยอะ100เดียวเนี่ยก็ซื้อของได้แล้ว
ไอ้แจ็ค ไอ้แจ็ค
อะ อะไรนะ
วางไม้กวาดก่อนพักก่อนมา
โอ้ย เหนื่อย
ลองกินนี่ดู เห็นเองทำงานมาเหนื่อยๆสดชื่นลองดูแล้วกันไม่ต้องถาม
อะไรเนี่ย
เป็นยังไง
นี่มัน เลมอนเนดนี่นะ
นี่มันเนตอะไรของเองไงนี่เขาเรียกว่ามะนาว
ไม่เขาเรียกว่าเลมอนเนดที่บ้านผมหายากมากเลยนะ
จะเลมอนเนดหรืออะไรก็ตามไอ้ที่เนี่ยมีกินทั้งปี
จริงเหรอ
อยากเห็นไหมล่ะปลูกไว้อยู่หลังบ้านอะ ไม่ได้สังเกตเลย จ้ะมาตามมาเดี๋ยวพาไปดู ไอ้นี่เอาไปกินด้วยไหมเนี่ย
เอามา
มาขอนิดนึง
เอา
ไป สนามฟุตบอลตรงโรงเรียนข้างๆเขาจัดแข่งขันกีฬาประจำตำบลประจำจังหวัดอะไรของเขากันนั่น
อ๋อ
นี่ไงสิ่งที่เองตามหาอยู่ ไอ้ลูกกลมๆนี้ใช่ไหมที่เรียกว่าอะไรเลมันเนตอะไรของแก
ใช่ บ้านผมอะหายากมากเลยนะลูกเนี้ย
โอ้ยที่เนี่ยมีกันเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยทิวนู้นไปก็ยาวไปหมดเลยแถวนั้นเนี่ย
โห
ปัจจัยสำคัญเนี่ยอยากให้เองดูตรงที่ฐานของมัน เห็นไหมโอ่งทั้งหมดเนี่ย ถ้าเราปลูกพวกผักโดยเฉพาะมะนาวนะไว้ในสถานที่ที่เราจำกัดการให้น้ำของมันได้เนี่ยมันก็จะส่งดอกให้ออกดอกออกผลตลอดทั้งปี
อื้อหือ
ชาวบ้านที่นี่ก็เลยไม่ค่อยขาดแคลนมะนาวกัน ยิ่งไปกว่านั้นนะนอกจากมะนาวที่ปลูกกันในโอ่งแล้วเนี่ย ตามหน้าบ้านของแต่ละหลังเนี่ย ก็จะปลูกประเภทกล้วย นะอย่างบ้านตรงนั้นนะก็จะมีขิงข่าพริกชี้ฟ้าพริกขี้หนู
อืม
เยอะแยะเต็มไปหมดก็ว่ากันว่าถ้าใครอยากจะได้อะไรก็ไปเดินไปหยิบกันได้เลยตามสบาย
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเองเดินไปขอลุงสแหมตรงนั้นนะบอกให้ไปเด็ดพริกเด็ดอะไรมาให้หน่อยแล้วกัน
ไปได้เลยใช่ไหมครับ
ไปได้เลยเนี่ยเดินไปได้เลยชาวบ้านที่นี่เขาไม่งก
โอ้
พาหุงสหัสสมภินิมิตสาวุธันตังเกเมขรังอุทิตโครสเสนมารัง
โอ้ยเมื่อยชิบเป่ง อืม อ๋อ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่สิบกี่ร้อยปีเนี่ย บทสวดของพุทธศาสนาเนี่ย ก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปเลยเนาะ จะว่าไป ที่นี่ก็ดูร่มรื่นดีเหมือนกันนะครับ
ค่ะ แล้วรู้หรือเปล่า คนส่วนใหญ่ที่มาอยู่ที่นี่ มักต้องการที่พึ่ง หรือมีเรื่องราวอะไรที่ไม่อาจบอกใครได้
งั้นก็แสดงว่าเธอเนี่ย มาอยู่ที่นี่เพราะว่าต้องการที่พึ่งทางใจ หรือมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่บอกใครไม่ได้ใช่ไหม
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะ
เรา ชื่อแจ็คนะแล้วเธอชื่ออะไร
ทิพย์ค่ะ ยินดีที่รู้จัก ว่าแต่คุณหน้าตาไม่คุ้นเลยนะ
อ๋อ เราเพิ่งมาอยู่ที่นี่ได้ไม่นานอ่ะ เธออยู่ที่นี่มานานแล้วเหรอ
ทิพย์ก็ไม่ใช่คนแถวนี้หรอกค่ะ มาอยู่ที่นี่สักพักแล้ว แต่อีกไม่นานก็คงต้องกลับบ้าน
เหมือนเราเลย ทั้งที่อยู่ที่บ้านนะเราแทบไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ มีหุ่นยนต์ทำให้ตลอดแต่อยู่ที่นี่นะ เราต้องทำแทบจะทุกอย่าง น่าเบื่อ แต่จะว่าไปมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะ เพราะมันทำให้เราเนี่ย ได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่างที่ไม่เคยทำ
คนเราทุกคนเกิดมาก็ต้องมีหน้าที่กันทุกคน ทิพว่าการได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆก็ดีนะ เพราะมันอาจจะเป็นหน้าที่ที่เราเคยละเลยมาก่อนก็ได้
เธอพูดจาแปลก ๆ นะ
ไม่หรอก เราก็ได้อะไรจากที่นี่เยอะเหมือนกัน ที่เมตารางเนี่ยสอนอะไรเราเยอะมาก เมื่อก่อนเราก็ทำอะไรไม่เป็นเหมือนกัน แต่ตอนเนี้ยเราทำเป็นแล้วล่ะ
เราก็มีอะไรอยากจะบอกทิพย์เหมือนกันนะ พูดไปอ่ะ ทิพย์อาจจะไม่เชื่อเราก็ได้
อะไรล่ะคะ
เรามาจากอนาคตอ่ะ
บางทีฉันอาจจะเชื่อคุณก็ได้นะ
แจ็ค
ครับนะ
กลับบ้าน
เฮ้ย เราต้องกลับแล้วอะทิพย์ว่าแต่เราจะได้เจอกันอีกปะ
ทิปมาที่นี่ทุกวัน ว่างๆก็แวะมาเจอกันได้ถ้าไม่รังเกียจ
โอเค
ยินดีที่ได้รู้จักนะ
ยินดีรู้จักเช่นกัน
แจ็ค
รู้แล้ว
ไอ้แจ็คแกจะไปไหนเนี่ย
ทำงานดีนะ ผมมีงานต้องทำมากมายนะ
วางก่อนเลย เดี๋ยวข้าจะสอนบางอย่างให้กับแก ไปวางก่อนไปวางก่อน
แล้วก็บอกว่าไม่ทำงาน โอ้
ก็นี่ไงกำลังจะสอน
อะไรอ่ะ
ไปหยิบของพวกนั้นอ่ะมาตั้งตรงนี้ให้หมดเลย
นั่นนะ ของอะไรเนี่ยโอ้ยทางนี้เลยนะ
ยกมาให้หมดอ่ะ
โอ้ยอะไรเนี่ย เยอะแยะเลยเนี่ย ให้ผมทำอะไรเนี่ย
ข้าจะสอนแกทำน้ำยาขัดรองเท้า
ฮะ น้ำยาขัดรองเท้า
ได้ยินไม่ผิดหรอก
แล้วผมจะทำได้เหรอ
ช่วงเนี้ย เฮ้ยก็แค่ข้ากำลังจะสอนแกอยู่เนี่ย รีบๆทำเข้าช่วงนี้มันของกำลังขายดี
นะ นะดูดิทำสำเร็จแล้วนะ
อะไรเหรอ
นี่ไงน้ำยาขัดรองเท้าไงทำตามขั้นตอนทุกอย่างเลยนะลองดู
เดี๋ยวโอ้ยไปทำมาใหม่
น้าทำแบบนี้ทำไม ผมทำอะไรผิด
นี่แกยังไม่รู้อีกเหรอว่าแกทำอะไรผิด
แต่ผมทำตามขั้นตอนทุกอย่าง
ถ้าทำตามขั้นตอนทุกอย่างทำไมมันเป็นอ อย่างนั้นล่ะทำไมมันถึงไม่เข้มอ่ะ
ผมจะบอกอะไรให้น้าฟังนะ ที่บ้านผมเนี่ย ใช้หุ่นยนต์ทำแป๊บเดียวเนี่ยก็สำเร็จแล้วไม่ต้องทำทีละขั้นตอนอย่างนี้ด้วยมันเสียเวลา
เลิกไร้สาระได้แล้วที่นี่ไม่ใช่บ้านของแก คนที่นี่ เขามีสิ่งเดียวที่เหมือนกันคือมือกับเท้าเหมือนที่แกกับข้ามีอยู่ ไม่มีเลยเว้ยแจ็ค หุ่นยนต์อะไรของแกน่ะที่เนี่ย ที่แกทำได้ตอนนี้คือทำสิ่งที่ข้าสอนไปให้ดีที่สุด พัฒนามัน อย่าลำบากเหมือนข้า ถ้าแกยังทำไม่ได้ ก็ไม่ต้องมาคุยกัน
ในแต่ละวัน ที่ผ่านและพ้นไปหัวใจแต่ละคน ยังมีทำนองไม่เท่ากันในแต่ละคืน ที่ฟ้ามืดมนไม่มีดาวยังมีอีกหนึ่งคน ที่คอยชี้ทางให้ฉันเดินต่อ ไป ในตอนที่หัวใจฉันหมดหวัง และตอนที่ฉันกำลังก้าวผิด เธอทำให้ฉันได้คิด ไม่มีอีกแล้วความท้อใจในวันนั้นที่มันฝังใจ ไม่มีหนทางให้ก้าวเดินต่อไป จากนี้ทุกลมหายใจจะมีเพียงเธอข้างกาย ขอบคุณที่ทำให้ฉันมีวันนี้
เป็นไรนะ
ไม่มีอะไร
นะ ครั้งเนี้ยผมตั้งใจทำเลยนะ นะดูผมอีกทีนึงดิ
แล้วครั้งนี้แกได้ใส่อะไรลงไป ไม่เหมือนกับตอนแรกที่แกใส่นะ ถึงได้สมบูรณ์จนได้
ผมคิดว่า น่าจะเป็นความตั้งใจมั้งนะ เพราะที่ผ่านมา ผมทำมันเล่นๆตลอดเลย ผมไม่เคยตั้งใจที่จะทำมันจริงๆจังๆสักที
นี่แหละ สิ่งที่ข้าอยากจะให้เองรู้เอาไว้ ของทุกอย่าง ไม่มีหรอกสูตรพิเศษสูตรเฉพาะ มันมีแค่อย่างเดียวคือความตั้งใจ1 เดือนมานี่เองเก่งขึ้นมาก
ผมก็ต้องขอบคุณน้าครับ ที่ช่วยสอนผม
อ่ะนี่คือผลงานของเอง เป็นของเองโดยแท้จริง เก็บมันไว้ให้ดี
ขอบคุณครับ อย่าลืมพักผ่อนนะนะ
แจ็ค
เฮ้ยนะมีอะไร
มึงจะไปไหนของเองเนี่ย
ไปวัด
เอาน้ำยาทำรองเท้าไปด้วย
ทำไมอ่ะเรื่องของวัยรุ่นน่ะ
ที่วัดมันมีอะไร
นะอย่ารู้เลยผมไปแล้วเสียเวลา
อันแน่ อันแน่ แล้วจะกลับมากินข้าวเย็นไหมเนี่ย
กินดิ
เออระวังตัวด้วยล่ะ
ทิพย์ เราทำสำเร็จแล้ว
แจ็ค โชคดีนะ
ไอ้แจ็ค เฮงเป็นอะไรของเองวะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยร่าเริงสดใสเหมือนที่เคยเป็นเลยนี่หวะ
เปล่าครับนะ ผมก็แค่
ถ้าให้เดาก็คงเรื่องผู้หญิงนะสิ
น้ารู้ได้ไงอะ
เฮ้ยน้าเคยเป็นวัยรุ่นมาก่อนเรื่องนี้น้าเข้าใจ จำไว้นะเว้ยแจ็ค ของทุกอย่างในโลกอะ ถ้ามันเป็นของแกจริงๆสุดท้ายแล้ว ยังไงเสียมันก็กลับมาเป็นของแก
แต่เขาเป็นคนดีนะครับนะ เขาทำให้ผมเปลี่ยนแปลงตัวเอง ผมเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเขา
ตลอด1 เดือนที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับว่าแกเก่งขึ้นมาก เอางี้สิ เคยได้ยินตำนานเรื่องหลวงปู่งาหรือเปล่า
ทำไมอะครับ
ที่เนี่ยนะเขาเชื่อกันว่า ถ้าใครสักคนหนึ่งพยายามทำอะไรด้วยใจ แล้วก็ประสบความสำเร็จทำด้วยความตั้งใจจริงๆหลวงปู่งาท่านจะดลบันดาลให้ความปรารถนาที่สูงสุดในชีวิตของเขาเป็นความจริงขึ้นมาหนึ่งข้อ
ถ้าอย่างนี้ ผมไปขอพรท่านได้ไหมครับ
อันนี้แม้แต่น้าเองก็ไม่เคยได้ลอง แต่ถ้าเป็นแกในตอนนี้ น้าเชื่อว่าได้ นี่ก็ได้เวลาเอนหลังของน้าแล้ว สู้ๆไว้จ้ะน้าไปก่อน
พักผ่อนนะครับนะ
โอ้
หลวงปู่ครับ ที่เมตารางสอนอะไรผมเยอะมาก แต่ตอนนี้ผมอยากกลับบ้านแล้ว ขอให้ผมได้กลับบ้าน และขอให้ผมได้เจอเธออีกครั้ง สวัสดีพ่อ
ไง
วันนี้ผมมีงานมาให้พ่อดูอ่ะ
อืม
เดี๋ยวพ่อลองดูนะว่ามันโอเคหรือเปล่า
มา
ประมาณนี้พ่อ
อืม ไม่เลวนี่ ไม่เสียแรงนะที่พ่อไว้ใจอ่ะ
ผมบอกแล้วว่าเดี๋ยวนี้ผมเจ๋งขึ้นพ่อ เออ ว่าแต่ พ่อเอากรอบรูปมาตั้งไว้ทำไมเนี่ย พ่อรู้ไหมว่ากรอบรูปรุ่นนี้นะเขาเลิกผลิตแล้ว มันไม่ไฮเทคแล้วอะพ่อ
ก็เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจให้พ่อกระตือรือร้นในการทำงานนะสิ เนี่ย ผู้ก่อตั้งบริษัทของเรา ทำหน้าเหมือนเคยเจอกันมาก่อนงั้นน่ะกลับไปทำงานต่อได้แล้ว
งั้นจะกลับพ่อ งั้นผมลาแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันพ่อ
ตามสบาย
พ่อแค่นี้พ่อผมไม่ได้หรอกพ่อผมอายเพื่อนนะ นี่พ่อ ไม่รู้ล่ะ ถ้าคืนนี้ผมไม่มีจรวดลำใหม่จอดอยู่หน้าบ้านนะ พรุ่งนี้ผมจะไม่ไปเรียน
Let's go.
เรื่องราวของเด็กชายที่นิสัยไม่ดีถูกย้อนเวลากลับไปจนไม่รู้วันเดือนปีต้องให้
อยากหาเงินเองได้
สั่งสอนอีก
ก็ไม่ต้องมาใช้เงินของพ่อเลยสักบาทเดียว
ดันเงินไม่มีจะต้องใช้แรงงานเพื่อแลกกับศักดิ์ศรีและต้องทำน้ำยาขนม
ผมไม่รู้หรอกพ่อ
ให้มันดีเขาได้พบเซฟ้าที่หน้าตา
โรงงานตั้งแต่เช้า
คนนี้เปลี่ยนแปลงนิสัยไป
ว่าไงอ่ะ
นี่แกเข้า เอาใหม่ พ่อลืมตัว
5 4 3 2 คิว
ต่อ ไป จากนี้ทุกลมหายใจจะมีเพียงเธอผู้เดียวขอบคุณที่ทำให้ฉันมีวันนี้ ขอบคุณที่ทำให้ฉัน รู้สึกดี